คลิป
เมืองอ่าวชาตินี่หรือ
มีคลิปฝั่งเราบ้าง
ที่ ฝั่งเราสวนกลับ
ใช่ หลังจากที่ถูกตอบโต้ถูกยิงมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
ก็น่าจะ 50-60แล้วมั้งนะ
ครับ
คลิปต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปที่ฝั่งไทยตอบโต้ไป
ผมว่า
นะครับตอบโต้ไปเนี่ยนะ เพราะว่าเนี่ยเราก็ใช้อาวุธเนี่ยฮะเรียกว่าจรวดเนี่ยหลายลำกล้องนะคือมุ่งเน้นไปที่พิกัดของทหารของกัมพูชาที่อยู่ข้างหน้าว่าอย่างนั้นเถอะอยู่แนวหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูภาพนี้ก่อน นะครับของฝั่งเรานะ นี่นะฮะภาพนี้ไปปรากฏในกองเพจของกองทัพบกนะได้นำคลิปที่ทหารไทยเนี่ยฮะเขาเรียกว่าสวนกลับว่าอย่างนั้นเถอะมีการระดมยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่น SRC ขนาด 122 มิลไปยังพิกัดตำแหน่งของทหารกัมพูชาที่อยู่แนวหน้านะคือบอกว่าก็ตอบโต้อย่างหนักหน่วงเหมือนกัน หลังจากที่ยิงเสร็จนะฮะหน่วยยิงก็ได้ถอนกำลังและก็ระบบการยิงออกจากจุดที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้บอกนะว่าอยู่ตรงไหนนะนี่นะครับขณะเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 กองทัพภาคที่ 1 โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 2 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์นะก็ได้ทำการยิงปืนใหญ่เขาเรียกว่าปืนใหญ่สนามวิถีโค้งขนาด 155 มิลเน้นไปที่นะฮะจุดรวมของกำลังพลของฝ่ายกัมพูชานะครับที่ตั้งฐานอยู่แถวแถวบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงสระแก้วเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะเนี่ยกระสุนปืนใหญ่นะครับเข้าเป้าหมายอย่างน่าพึงพอใจว่าอย่างนั้นเถอะและก็ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ทหารไทยก็สามารถยิงถล่มทำลายยุทโธปกรณ์ของทหารกัมพูชาได้เพิ่มมากขึ้นโดยยุทโธปกรณ์ที่ฝ่ายไทยทำลายได้นะครับของกัมพูชานี่เสียหายหนักเลยไม่ว่าจะเป็นยิงจรวดหลายลำกล้องไปที่ BM21 นี่ฮะก็ทำลายได้2คันและก็รถถัง T55 ก็ถูกทำลายอีก5คันประมาณสัก4คันว่าอย่างนั้นครับ
อืม